ขอบคุณพี่อมิตานะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้เนื้อผ้านุ่มๆพรีเมียมแบบนี้ ราคาจัดโปรราคาผืนละ 180 บาท วันนี้เลือกรับ 5 ผืน คุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทาง 900 บาทได้เลย คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย วันนี้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม คุณลูกค้านะคะ คุณพี่อมิตานะคะ อยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย เรามีมากมายหลากหลายเฉดสี ถ้าคุณลูกค้าอยากดูอยากชมสีผ้าเพิ่มเติม สแกนที่ QR code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ ราคาค่าผ้าราคาผืนละ 180 บาท วันนี้สั่งซื้อ 3 ผืน 540 บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แต่ถ้ารับ 1 ผืน 2 ผืน ทางร้านขออนุญาตนะคะ คิดค่าจัดส่งเพิ่มเติมนะคะออเดอร์ละ 50 บาทจ้า ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ แต่ถ้าซื้อ 3 ผืนจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สวยเนื้อผ้าดีมากนะคะ เนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆ คุณลูกค้านะคะที่ชอบความพรีเมียม ชอบผ้าผืนใหญ่ ๆ ชอบนะคะ ผ้าที่มีเนื้อสัมผัสที่แบบว่านุ่มระมุนแบบนี้เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะพี่ผืนนี้ผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 จ้า งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา คุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้จัดโปรสุดพิเศษค่ะ จากปกตินะคะ ราคาผืนละ 200 บาท วันนี้ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ผืนละ 180 บาท สั่งซื้อ 3 ผืนขึ้นไป จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ จะรับผืนไหน อยากดูอยากชมสีผ้าเพิ่มเติมคุณพี่คะสแกนที่ QR code นะแอปพลิเคชัน Line นะนุ่มถึงจะส่งรูปให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมได้นะคะ ต้องมีแอปพลิเคชัน Line นะ แต่ถ้าไม่มีนุ่มขออนุญาตนะคะ คะสีคะลายไปให้นะจ๊ะนุ่มขออนุญาตคะลายคะสีไปให้นะคะ รับรองสวยถูกใจนะคะสีละ1ผืนนุ่มก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ค่ะเผื่อคุณลูกค้านะคะ มอบเป็นของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่ ของขวัญของฝากผู้ใหญ่เป็นอะไรที่ดีงามมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเห็นไหมแพ็คใส่ถุงแก้วแล้วก็แบบว่าเรียบหรูดูดีขนาดนี้เลยคุณพี่จ๊ะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้ก็สวยผืนนี้จะเป็นแบบว่าเป็นสีแดงเป็นสีแดงเลือดหมูนะเป็นสีแดงเข้มๆนะคะแล้วก็มีสีเขียวแล้วก็มีสีเทาบนผืนผ้าด้วยนะคะขนาดหน้าผ้า100ความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ1ผืน1ผืน180 บาทบวกค่าจัดส่ง50 บาทเป็น230 บาทจ้ะ แต่ถ้าคุณลูกค้ารับ 3 ผืนวันนี้นะคะ จ่ายหน้าบ้านเลย 540 บาทค่ะพี่ 540 บาทเท่านั้น 540 บาทจะได้ 3 ผืนค่ะ วันนี้คุณพี่บอกว่ารับ 5 ผืนค่ะ 5 ผืนก็ 900 บาท 5 ผืน 900 บาทจ้ะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย ไม่ต้องโอนนะจ๊ะ นี่สวยไหม สีนี้ก็สวยเนาะ มันเป็นแบบชมสีแดงไวสีแดงวายสีแดงเลือดหมูเอ้ยสีแดงเขาเรียกว่าอะไรเออสีแดงเลือดหมูถูกแล้ว เพราะว่าจะเป็นสีแดงเข้มๆนิดนึง สวยค่ะ ถ้าชอบผ้านุ่มๆ ถ้าชอบเนื้อผ้าพรีเมียม เลือกผ้ารุ่นนี้นะ เลือกซื้อผ้ารุ่นนี้นะ ที่ราคา 180 บาท ต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าคุณลูกค้านะคะ ที่เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าที่ราคาผืนละผ้าขาวม้าเนาะที่ราคาผืนละ 100 บาท จะเป็นผ้าขาวม้าเนื้อฝ้าย เวลาเนื้อสัมผัสครั้งแรกอะมันจะค่อนข้างที่จะแบบหยาบๆนิดนึงเพราะว่าเนื้อฝ้ายจริง ๆ คือเนื้อสัมผัสแบบนั้นนะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้านะคะ ยิ่งซักมันจะนุ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มก็คือแบบเหมือนที่นุ่มบอกก็คือยิ่งซักยิ่งนุ่ม ถ้าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ก่อนนำมาใช้งานคุณลูกค้านะคะ รีดนะคะ ด้วยเตารีดไอน้ำหรือว่านะคะ จะพรมน้ำก่อนรีดก็ได้ จะทำให้ผ้านะคะ มีความนุ่มฟู จะทำให้ฝ้ายมีความนุ่มฟู คุณลูกค้าขาแล้วก็ยิ่งถ้าแบบว่าคุณลูกค้าอยากให้ผ้าเราแบบหอมๆเนี่ยคุณลูกค้าแช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม คุณลูกค้าแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มสัก5นาที10นาที ผ้านะคะจะมีความนุ่ม ผ้าจะมีความนุ่มแล้วหอมนี่คือจะหอมตลอดวัน เพราะว่าอะไรคะเส้นใยของฝ้าย เส้นใยของฝ้ายอะค่ะ เวลาเขาส่องกล้องจุลทรรศน์ส่องกล้องจุลทรรศน์เนาะมันจะเป็นเส้นใยที่แบบเป็นลักษณะกลวงๆซึ่งสามารถนะคะแบบว่าซับก็คือซับความหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราใช้แบบเนี้ยได้เลยหอมๆเลย คุณลูกค้าขาจะแบบหอมตลอดวัน เพราะว่าเราแบบว่าบางครั้งบางทีอะผ้ารุ่นนี้ขอบอกก่อนนะที่เป็นผ้าผืนละ100 บาทอะที่เป็นผ้าผืนละ100 บาทอะเขาทำเอานำไปใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้นะนำไปใส่เป็นผ้าพันคอได้ด้วยนะคะ สวยแบบมันสีสันสดใสไงมันเป็นแบบสีสันสดใส มันเป็นแบบสไตล์แบบเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นลายสกอตไทยแลนด์เนาะ สวยๆเลยนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าชอบความพรีเมียม เลือกซื้อเลือกช็อปผ้ารุ่นนี้เลย 180 บาท สีสวย สีสวยผ้านุ่ม เนื้อสัมผัสนะคะ ที่เราสัมผัสครั้งแรกนี่คือความนุ่มได้ความนุ่มนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสวยมาก <laughs> แล้วก็สีสวยด้วย มีแต่สีสันสดใสค่ะ ของเรานะคะ เน้นเป็นสีสันสดใสสวยๆ แบบนี้เลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 กับงานผ้าไทย ผ้าทอ ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆ แบบนี้ พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะสั่งซื้อสินค้า500บาทขึ้นไปวันนี้นะคะเรามีถุงผ้าแถมให้ฟรีด้วยนะสั่งซื้อสินค้าวันนี้จนถึงวันที่31ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคุณพี่จ๋าสั่งซื้อสินค้านะคะตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงแค่วันที่31ธันวาคมนี้เท่านั้นนะที่จะมีถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีนะแถมฟรีนะถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้า500บาทขึ้นไป500บาทขึ้นไปวันนี้รับไปเลยค่ะถุงผ้าใบใหญ่ๆแบบนี้แถมให้ฟรี1ใบด้วยหมดโปรโมชั่นนะคะเพราะว่าน้ำจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่21ธันวาคมนะคะ21ธันวาคม2568ไปจนถึงแค่วันที่31ธันวาคม2568นี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหนอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากอยากซื้อผ้าตัดเสื้อ อยากซื้อผ้าตัดชุดนะคะสั่งซื้อไว้ก่อนได้เลยค่ะ ไปจองคิวไว้ก่อนได้เลยคุณลูกค้าขาจองคิวตัดชุดตัดเสื้อไว้ก่อน เนาะผ้าไปจองไว้เลยเนาะ <laughs> จองคิวไว้เลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยของฝากสวยๆเยอะแยะมากมายจากร้านแม่มะลิผ้าไทยจ้า เนี่ยนุ่นก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลย แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าน่ะซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกงานบุญแบบนี้ที่ต้องใช้จำนวนเยอะเนาะที่ต้องใช้จำนวนเยอะนะคะคุณพี่ขาสั่งซื้อ30ชิ้นขึ้นไป30ชิ้นขึ้นไปวันนี้จัดโปรลดพิเศษจากปกติ180บาทเหลือเพียงแค่170บาทนะคะแล้วก็นะคะจัดโปรรูปแบบที่2ในเรื่องของนะคะนี่เลยข้อความตรงนี้ เผื่อคุณลูกค้าอยากให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดพิมพ์ข้อความให้ของที่ระลึกงานอุปสมบทใส่ชื่อสถานที่วันที่ของที่ระลึกนะของชำร่วยงานแต่งแบบเนี้ยคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถแจ้งข้อความตรงนี้เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเรานะคะจัดให้แต่ทางร้านของเราพิมพ์ให้นะคะแล้วก็จะ packing แบบนี้ให้ฟรีจัดส่งรวมไปถึงจัดส่งฟรีด้วยนะแต่งานออเดอร์ต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าแบบนี้ว่าเป็นงานโอนทั้งหมดนะคะขออนุญาตรับเป็นยอดโอนทั้งหมดไม่มีเก็บเงินปลายทางสำหรับคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามา30ชิ้น30ผืนนะคะคุณลูกค้านะเป็นยอดโอนเป็นยอดโอนทั้งหมดไม่มีเก็บเงินปลายทางขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆค่ะผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงผืนใหญ่มากถ้าสีม่วงเนี่ยคุณพี่อมิตาบอกว่าขอ2ผืนจะไปตัดเสื้อ <laughs> ขอ2ผืนหน่อยเฉดสีม่วงนะคะจะนำไปตัดเสื้อได้เลยจ้ะพี่อมิตาสวยมากๆเลยค่ะพี่นี่เลือกให้เลย นะคะมันเป็นม่วงชมพูนะคะม่วงชมพูเทาด้วยอ่ะ นะคะคุณลูกค้าจ๋าสวย สวยมากๆเลยคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ089 041 6008 089 041 6008 จ้าจะซื้อนะคะนำไปตัดเองหรือว่านะคะจะซื้อเป็นของขวัญของฝากก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะถ้านำไปตัดเสื้อเนาะซื้อ2ผืนน่ะดีแล้วเผื่ออยากตัดแขนยาว เผื่อแบบวางผ้าไม่พอเพราะว่าผ้าลายเนี่ยมันต้องแบบว่า ดูลายผ้าด้วยเนาะ <laughs> มันต้องดูลายผ้าด้วยใช่ไหมซื้อ2ผืนได้นะคะพี่เหมือนคุณพี่อมิตานี่แหละบอกว่าถ้าเป็นสีม่วงนะขอ2ผืนหน่อยจะไปตัดเสื้อได้เลยค่ะ นุ่มเลือกให้เรียบร้อย เลือกให้เรียบร้อยเลยจ้ะพี่สวย คุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้า 0890416008 นะ เบอร์โทรเบอร์นี้เป็นเบอร์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา มีเบอร์โทรเบอร์นี้แค่เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงสามารถนำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ค่ะนำไปกดเพิ่มเพื่อน นำไปกดเพิ่มเพื่อน add friend เข้ามาได้เลยนะคะ แอปพลิเคชัน Line อ่ะตัว L นะคะ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชัน Line สีเขียวนะคะ ตรงนั้นแหละค่ะ คุณลูกค้ากดไปที่หน้าหลักใช่ไหมแล้วก็กดคำว่าเพิ่มเพื่อนใช่ไหมแล้วก็เพิ่มเพื่อนด้วย QR code ก็ได้นะคะ ก็สแกนที่ QR code ถ้าเห็น QR code ที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะ หรือว่านะคะนำเบอร์โทรนะคะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ใช่ค่ะ ถ้าเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย นี่ไงเฉดสีม่วงรับ2ผืน นี่ไงเฉดสีม่วงรับ2ผืนนี่ค่ะ สวยมากเลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยของฝากสวยๆเยอะมาก อยากดูอยากชมรีวิวเพิ่มเติมเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลย กดไปที่รูปโปรไฟล์รูปคู่ของเราตอนนี้เข้าไปดูเข้าไปชมรีวิวสินค้านะคะ ทางหน้าช่องได้เลย ที่หน้าช่อง YouTube ได้เลย มีรีวิวสินค้าเยอะมาก ขอบอกแบบนี้ได้ไหม <laughs> มีรีวิวสินค้าเยอะมากๆเลย คุณลูกค้าขาเข้าดูเข้าชมเพิ่มเติมได้เลยนะ งานผ้าไทยของฝากสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ สวยๆเลยจ้า นี่ค่ะ มันก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลย วันนี้คุณลูกค้านะคะ คุณพี่อมิตา คุณลูกค้าอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเลือกซื้อเข้ามานะคะเลือกซื้อเข้ามาทั้งหมด5ผืน ราคาผืนละ180 บาท วันนี้เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะคะ วันนี้เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านคุณลูกค้าขา900 บาท900 บาท วันนี้นุ่มแพ็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แพ็คให้เรียบร้อยนะคะ ทั้ง5ชิ้นแบบนี้เลย คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 กับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจะรับกี่ชิ้นรับกี่ผืนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย แต่ถ้าจะรับเป็นเซตโปรส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรับ3ผืนเลยคุณลูกค้าขา540 บาท540 บาทขอบพระคุณมากๆคลิปนี้ EP นี้ก็นุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่อมิตานะจ๊ะอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้นะคะมอบเป็นของขวัญของฝากปีใหม่มอบเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่หรือว่าสนใจนำไปตัดเสื้อนำไปตัดชุดเพิ่มเติมได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะ